วันนี้นะนิวย่านิวยู อ่าแม่จะมา ลองจับฉลากดูพรุ่งนี้นิวยูจะไปจับฉลาก เข้าโรงเรียน ก็ต้องลองดูว่าเราเนี่ยจะจับฉลากเข้าโรงเรียนได้หรือเปล่าโดยที่แม่จะลองให้น้องนิวอะเลือก เลือกนี่นะไม้ไอติมที่แม่ ที่แม่มีให้ แม่จะเลือกสิบสองชิ้นโอเคไหมช่วยกันนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่าสิบสองชิ้นนี้แม่จะเลือกสามชิ้น สามชิ้นนะให้พี่เนเขียนตรงปลาย เขียนหรือวาดรูปอะไรก็ได้
หนูอยากเขียนเลขหนึ่ง
ได้เลขหนึ่งก็ได้เขียนรูปหัวใจก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าเขียนแค่ ปลายด้านเดียวนะลูก ได้ไหม เขียนแค่ปลายด้านเดียว ด้านนี้ไม่ต้องเขียนเขียนแค่สามอัน ส่วน เก้าอันที่เหลือก็คือว่างเปล่าเนาะ ว่างเปล่าไม่ต้องเขียน แล้วแม่ก็จะใส่ในกล่องนี้ เราใส่ทั้งหมดเลย เก้าอันว่างเปล่าใส่เอาสามอันที่มีที่มี ที่มีที่พี่เนเขาเขียนไว้ ใส่เข้าไปอย่างนี้
เลขสองผิดด้าน
ไม่เป็นไร แล้วแม่ก็จะเขย่าแบบนี้ เอ้าไม่ใช่เสียงสีนะจะออกมาทำไมเนี่ย <laughs> แม่ก็จะเขย่าอย่างนี้นะ แล้วก็แม่จะยกขึ้นแบบนี้ให้น้องนิวเป็นคนเลือก เลือกมองเห็นไหม
ไม่มา
มองไม่เห็นใช่ไหม
มองไม่เห็น
อ่ามองไม่เห็นเลือกหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น อุ้ย
ได้
ได้จริงด้วยนิวยู อุ้ยได้เลขอะไรอ่ะ
สอง
เลขสอง
ทำไมน้องมันนิวไม่ได้เลขหนึ่ง
แสดงว่าพรุ่งนี้นิวยูก็มีโอกาสจับฉลากได้เหมือนกันใช่ไหม
ภาพบรรยากาศวันจับฉลากจริงค่ะ ทุกคนที่มีรายชื่อในการจับฉลากก็จะต้องขึ้นไปบนเวทีตามลำดับคิว คนที่จับฉลากได้จะต้องมารายงานตัวด้านหน้าเวที และเดินออกตรงกลางของหอประชุมค่ะ ส่วนของนิยูได้ลำดับที่ สองสองสี่ มาร่วมลุ้นกันค่ะว่าจะมีโอกาสจับได้หรือเปล่าค่ะ
นิวยูสู้ๆไหม พร้อมไหม จับได้ปะ จับได้ไหม Are you ready? You ready? Yes. แบบนี้ Yes, yes.
พี่เนย่ามาให้กำลังใจด้วยใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใกล้จะถึงคิวนิวยูแล้วค่ะทุกคน จุดนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ
ไหน คนใครจะเป็นคนจับโยเหรอ จับได้ไหม
ผลปรากฏว่านิวยูจับฉลากได้ค่ะทุกคน คุณแม่นี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย